สวัสดีครับ ผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายร้านของคริตนะครับ ร้านของคริตเนี่ยเราจะเป็นสินค้า frozen สินค้าเราทุกตัวคือนำเข้าจากเมืองนอกทุกตัวเลย เป็นเกรดพรีเมียม ส่วนเขยจันท์เนี่ยเป็นสินค้าจากจันทบุรี ที่เป็นสินค้าจาก local ของจันทบุรีเลยที่ผลิตผลิตออกมาโดยเฉพาะตาม season ให้กับลูกค้า ถ้าเกิดตัวชูโรงของเรานะครับของร้านของคริตก็คือจะเป็นแซลมอนนะครับแซลมอนของเราเนี่ยเป็นแซลมอนเกรดพรีเมียมจากนอร์เวย์เลยฮะสินค้าทุกตัว ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นแซลมอนเอง หรืออตัวสเต็กเองใช่ไหมครับผมรวมถึง
นี่เป็นสเต็ก
ใช่ครับ รวมถึงนี้ครับ
เนื้อวากิวเปล่า
อ่า อันนี้มันเป็นเนื้อวัวออสเตรเลียนครับนำเข้าจากออสเตรเลียเป็น striploin หรือเป็นตัวสันนั่นเองนะครับผมมีทั้งตัวของ ออสเตรเลียแล้วก็มีตัวของญี่ปุ่นนี่เองครับผม รวมถึง มีตัวโฮฮาเตะด้วยก็คือตัวหอยเชลล์ครับผมที่นำเข้ามาทุกตัวเลย เขยจันท์ก็จะมีอะไรบ้างให้เดี๋ยวให้น้องเซลล์แนะนำนะครับผมเขยจันท์
จักรพรรดิหูหมูค่ะ หูหมูเย็น
ครับผม
ค่ะ อันนี้สามารถปล่อยแบบว่า ละลายได้เลยค่ะ แล้วก็คือมันจะกินแบบเย็นๆเป็นหูหมูเย็นนะคะ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มได้เลยค่ะ
ตอนนี้ครับหลักๆเราขายอยู่ในช่องทางออนไลน์เป็นหลักเลย ตอนนี้หน้าร้านยังไม่มี แล้วก็ตอนนี้เรากำลังมีแผนขยายแบบเปิดรับตัวแทนเพิ่มเติมครับผม ซึ่งในหลักการของการโปรโมทของเราหรือการขายสินค้าของเราเราจะเน้นพวกออนไลน์เป็นหลักเลยฮะต้องขอบคุณดาราเดลี่ด้วยครับที่ให้เรียนเชิญเราให้มาออกกิจกรรมดีๆอย่างนี้ เพราะปกติเราไม่ค่อยได้ออกที่ไหน เพราะว่าจะขายสินค้าของเราหลักๆ ก็คือจะขายในออนไลน์นั่นเองครับผม แล้วก็ขอบคุณดาราเดลี่มากที่ชวนมา แล้วสามวันนี้ที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างขายดีมากนะครับ แล้วผลตอบรับค่อนข้างดี ลูกค้าเดินผ่านเดินผ่านไปผ่านมาค่อนข้างรู้จักสินค้าของเราทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย สินค้าของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายขนาดเราทำในแค่ช่องทางออนไลน์ครับผม